นี่คุยกับพี่เมื่อกี้เราจับมือแล้วถ้ามีอีกรอบ
โอเค
พี่เอาไปจริง
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ให้โอกาสน้อง
ครับ
จำผมไว้
ครับ
ดูด้วยนะระวัง ระวังนะ สวัสดีครับ
นี่ผู้ใหญ่ เป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ
มันอาละวาดอยู่เนี่ย
อะไรบ้างยังไง
คนไหนครับ
เนี่ยพ่อแม่มันอยู่เนี่ยหมดเลยเนี่ยอยู่เข้าบ้านไม่ได้เลย
มี อาวุธไหม มีอาวุธ
มีอาวุธไหมครับ
ไม่รู้ว่าผมมันอยู่ในบ้าน
เขามีอาวุธไหมครับ
ถ้าเป็นปืนอะไรไม่น่ามีนะ
ฮะ
มี
ไม่มีปืนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
มีดอะไรป่ะ
อยู่ในบ้านอ่ะป๋ามันต้องมีแน่นอนแหละ
อยู่ในบ้านเนี่ย
มันอยู่ในบ้านอ่ะ
บ้านหลังไหนครับ
โน่นเอาคนไป
หลังไหนหลังนี้นะครับ
เนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ผมไม่เปิดไฟเลย
ชื่อวรศักดิ์
ชื่อเล่นนะครับ
หลอน
ฮะ
ไอ้หลอน
หลอน
ผู้ใหญ่
หลอนหลอน
หลอน
ผู้ใหญ่คุณเราดีไหม
หลอน
ผู้ใหญ่เรียกให้หน่อยครับ
เรียก
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเข้ามา ไอ้หลอน
ร้อนอยู่ป่ะร้อน
ดอน
ไอ้หลอน
มาคุยกันหน่อยเร็ว
ไอ้หลอน
ดูนะครับ
ก็แล้วเนี่ยเปิดไฟอยู่ปิดเลย
ครับอยู่ครับอยู่ นี่บอกเจ้าของบ้านเข้ามาเลยครับ
นี่
เอาเปิดไฟร้อนมาเนี่ย
ร้อนอยู่ไหน
ร้อนอยู่ป่ะ
มาคุยกันหน่อยเร็ว
เร็ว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 ร้อนมาหาหน่อยสิ
ขอคุยด้วยหน่อยเร็ว
พอดีผู้ใหญ่บ้านมาหาด้วย
มีลูกเล็กด้วย
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไหนร้อนอยู่ไหน
ไอ้ร้อนอ่ะ
ร้อน
เอาเรียกมาคุย
มาคุยกับพี่หน่อยเร็ว
มาคุยพี่นะร้อนมาคุยกับพี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีอะไรแล้ว
คุยกับพี่ก่อนคุยกับพี่ก่อน
ไม่ได้ทำเลยนะไม่ได้
ไม่เขาไม่ได้อะไรอะแล้วหลานดูหลานเขาไม่เอาเนี่ย
เออ
แล้วเขาโอ้โห
แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงลองคุยฟังหน่อยสิลูก
เขาหลานเขาไม่ดูเขาไปดูอีหลานอีกคนนึงโรงเรียนก็ไม่ไปแล้วโรงเรียนไม่ไปแล้วเขาก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวพากันตากฝนไปเที่ยว หลานนี่ตัวน้อยๆนะเขาไม่ดูเนี่ยมันน่าโมโหก็เลยแล้วผมก็ไปไล่ไปหนาทำนาให้เขาทุกอย่างนะ
ไม่ใช่ใจเย็นเราใจเย็นก่อนหนู
เนี่ยออกมาคุยกันหน่อยได้ไหมออกมาคุยกับพี่ได้ก่อนได้ไหม
มาคุย
คุยดิคุยพ่อคุย
อ้าว
อะไรหนูไปทำอะไร
เลี้ยงมันหมาตะก็ตีนเท่าฝาหอยเหมือนกัน
เหยียบแก้วนะ
แก้ว
ไม่ใช่หนูไปตบมันตอนไหนพ่อ
แล้วนี่ใครทำ
กุญแจมีป่ะ
อันนี้คือ
ผมไม่ได้อะไรใครเลยนะ
ไม่ อันนี้คือไม่ให้เขาเข้าบ้านใช่ไหมตอนเนี้ย
ผมไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาเข้าถ้าเขาจะเข้าเขาก็เข้ามา
มันเปิดได้ไหมมันเปิดประตูได้ไหม
ยังไม่มีไม่เปิดกุญแจถ้าเข้าไงได้
เขาก็การปกตินะเขาไม่เป็น
ไม่ใช่พ่อเขาจะเอาเขามาจับหนูใช่ป่ะ
ไม่จับไม่จับ
เปล่าพี่ไม่ได้มาจับนะ
พี่ฟังพี่
พี่มาขอคุยเฉย
ไม่จับ
มาขอเคลียร์คุยเคลียร์
ไม่ใช่นี่คุยคือปกติ
เออ
คือหนูไม่ได้อะไรพ่อฝังหนู
เออ
พ่อสงสารมันไม่ได้ตาดำๆเนี่ย
แล้วกูก็เลี้ยงมาทุกวี่ทุกวันเนี่ย
อ้าวพ่อฟังแล้วถ้าเกิดเขาเอาหนูไปล่ะ พ่อทำยังไง
ไม่ใช่
มันจะยังไงล่ะก็มึงทำ
ร้อน
หมายถึงว่า
ตัวดีใครเขาจะเอามึงไป
ใครจะเอาไปใครเอาไป
ไม่ใช่ พ่อพูดให้นั่นก่อนให้เคลียร์ก่อนแล้วหนูไปทำอะไรใครในบ้านหรือเปล่า
ร้อน ร้อนมาร้อนนี่มาอยู่นั่นก็ได้คุยกับพี่
อ่ะ
ตอนนี้คือพี่มาอธิบายคือแบบว่าให้เรื่องมันสงบลง
คือ อ่ะ โอเคพี่
พี่ไม่เอาตัวน้องไปหรอกแต่เปิดมาคุยกันแต่เปิดมาคุยกันให้มันเข้าใจกันเข้าใจไหม
เออ ไม่จับนะนี่มันไม่จับนะ เคลียร์กันซะ
คือผมเข้าใจทุกอย่างนะพี่แต่ผมแค่น้อยใจเขาว่าเขาเนี่ยหลานเฉย
ใช่ เออ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออเออเออ
อันนี้เข้าใจ
ไม่ใช่พอมาคุยกับหนูก่อน
เออมา
ไหม
คือเขาจะเอาหนูไปแน่แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไปหรอกกูเอาไปหรอก
พี่ผู้ชายจำพี่ไว้
พี่ อ่ะพี่จับมือลูกผู้ชาย
พี่ไม่เอา
ไม่มีอะไร
นี่พ่อหนูไม่ได้อะไรเลยกับไอ้เนยอะพ่อฝังหนูก่อน
เออ เออ
น้าสาร
บอก
รู้แล้วไอ้เดี๋ยวแต่มึงก็
คือนี่มาฝังผมก่อนดิ
ก็ฟังอยู่เนี่ย
คือไม่ใช่
แล้วมึงหยุดมึงเลิกได้ไหมอาละวาดน่ะ
เลิกได้
เลิกเลย
ได้
เนี่ยก็เปิดประตูมาคุยกัน
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เปิดประตูมาคุยกันนะ
เปิดประตูมาคุยกัน
คือเลิกอะไร
เปิดประตูออกมาคุย
เลิกที่ว่ามึงไม่ต้องมาอาละวาดอีกอะไรอีก
อารวาสเนี่ยมึงก็เลิกวันเนี้ย
ได้หนูสัญญาพ่อ
เออ
มึงสัญญากับกูนะ
สัญญาแล้ว ถ้า คือไม่ให้เขาจับหนูไปนะหนูก็
กูไม่จับมึงหรอก
โอ้
ช่วยพ่อทำงานทุก
กูไม่จับ
ไม่จับไม่จับ
อย่างเนี่ย
เอ็งจับมือกับพี่เอ็งจับมือพี่ละพี่ไว้
เอ้ย
ดูหน้าพี่ไว้
อืม
เปิดประตู
มึงไม่อาละวาดเขาก็ไม่เอาไปแล้ว
ไม่จับไม่จับ สัจจะตำรวจสัจจะตำรวจไม่จับ
อาทีมึงอาละวาดเนี่ยเขาถึงมา
มึงอะไรวะเนี่ยมึงจะโดน
บอกว่าไม่จับ
ไม่แล้วผมอะ
ต่อ
โอเคนะ
ครับ
ไปอย่ามาเหวี่ยงเข้าของแบบนี้
ครับ
ใช่
ถ้าอันนี้นี่คุยกับพี่เมื่อกี้เราจับมือแล้วถ้ามีอีกรอบ
โอเค
พี่เอาไปจริง
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ให้โอกาสน้อง
ครับ
จำผมไว้
ครับ
เออ พาตัวเล็กหลับเลยครับ
ไปพาลูกน้องไปดึกแล้ว
ครับ
ไป